มรดกที่หายไป คุณปู่ของแรรี่เป็นชายร่ำรวยที่ชอบเล่นตลกกับญาติๆของตัวเองเป็นประจำ ทำให้เมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้วจึงไม่มีใครหาพินัยกรรมของเขาเจอ แต่แล้ววันหนึ่งในอีกห้าปีต่อมา แลรี่ก็ได้ไปค้นดูเอกสารเก่าๆ และทันใดนั้นเขาก็แทบลมจับ เพราะเอกสารที่เขาถืออยู่ในมือ คือพินัยกรรมของคุณปู่นั่นเอง มันระบุไว้ว่า ฉันได้ซ่อนเงินและทรัพย์สินต่างๆไว้ที่ใต้ต้นเชอรี่ต้นโปรดของฉัน ตรงเงาของยอดต้นเชอรี่ที่ทอดตัวลงมาในเวลาบ่ายสอง ใครก็ตามที่ขุดมันขึ้นมาได้จะได้มรดกไปครอง แลรี่ดีใจสุดขีด เขาจะรวยแล้ว เขารีบขับรถไปที่บ้านของคุณปู่และพบต้นเชอรี่นั่น เขารอจนกระทั่งบ่ายสองแล้วเริ่มขุดทันที แต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่เขาก็หามันไม่เจอ เขาจึงต้องกลับบ้านไปด้วยความสับสนและเศร้าใจ แต่ว่าทำไมเขาจึงไม่พบอะไรเลยล่ะ เพราะมันผ่านมาหลายปีแล้วที่คุณปู่ได้ฝังของมีค่าเอาไว้ ดังนั้นต้นไม้จึงได้โตสูงขึ้นและเงาของมันก็ต้องยาวขึ้นด้วยเช่นกัน ผู้สอบสวนหัวใส ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆบนเนินเขาได้ถูกขโมยแพะไป เขาแน่ใจว่าหนึ่งในเพื่อนบ้านต้องอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ผู้ใหญ่บ้านจึงได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยทั้งหมดมาสี่คน และบอกพวกเขาว่าฉันจะให้ไม้วิเศษแก่พวกนายและให้นำมันมาคืนในวันรุ่งขึ้น และถ้าคนไหนเป็นขโมย ไม้ของคนนั้นจะยาวเพิ่มขึ้นห้านิ้ว วันรุ่งขึ้น ผู้ใหญ่บ้านก็นำไม้ของผู้ต้องสงสัยทั้งหมดมาตรวจดู แล้วรู้ได้ทันทีว่าใครเป็นคนขโมยแพะไป เขารู้ได้อย่างไรล่ะ ไม้ของโจรจะสั้นกว่าไม้ของคนอื่นๆห้านิ้ว เนื่องจากเขาหักมันออกเพราะคิดว่ามันจะยาวขึ้นในตอนกลางคืน เพิ่งนึกได้ เพื่อนรักสามคนเผลอหลับไปใต้ต้นไม้ในชนบทแห่งหนึ่ง ในขณะที่พวกเขากำลังพักผ่อนอยู่นั้น ก็มีเด็กชายคนหนึ่งมาแอบวาดหนวดลงบนใบหน้าของพวกเขา เมื่อชายทั้งสามตื่นขึ้น พวกเขาก็เริ่มหัวเราะใส่กัน แต่ในทันใดนั้น พวกเขาก็หยุดหัวเราะทันที เพราะอะไรกันล่ะ ตอนแรกพวกเขาเห็นหนวดบนหน้าของเพื่อนและคิดว่ามันตลกดี แต่พวกเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเพื่อนๆก็พากันหัวเราะด้วยเช่นกัน นั่นหมายความว่าพวกเขาทุกคนมีหนวดบนใบหน้าเหมือนกันหมด ปริศนาแอปเปิล อีริกถูกขังอยู่ในห้องกับคนอื่นๆอีกสิบเก้าคน แต่ละคนสามารถมองเห็นได้ทั้งห้อง และทุกคนก็อยู่ข้างในได้โดยไม่ต้องหันศีรษะหรือลำตัวไปทางไหนเลย และเพื่อให้หนีออกไปจากห้องนี้ได้ อีริกจะต้องวางแอปเปิลไว้ในลักษณะที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้ยกเว้นคนคนเดียว คุณคิดว่าเขาจะทำสำเร็จได้อย่างไร เขาแค่ต้องวางแอปเปิลไว้บนหัวของคนคนหนึ่งเท่านั้นเอง ทางเลือกแสนประหลาด ในทุกๆวัน มาร์กจะต้องขี่จักรยานไปยังสถานีรถไฟเพื่อเดินทางไปวิทยาลัย มีสถานีอยู่สองแห่งที่อยู่ใกล้บ้านเขา แห่งแรกอยู่ห่างจากบ้านไปหนึ่งไมล์และแห่งที่สองอยู่ห่างออกไปสองไมล์ในทิศทางตรงกันข้าม ในตอนเช้าเขาจะขึ้นรถไฟที่สถานีแรกเสมอ และในตอนบ่ายเขากลับลงที่สถานีแห่งที่สอง เพราะเหตุใดกัน เพราะบ้านของมาร์คและสถานีอยู่บนเนินเขาไงล่ะ และวิธีนี้จะทำให้เขาขี่จักรยานลงเขาได้โดยไม่ต้องออกแรงเลย การแข่งฟุตบอล ทีมฟุตบอลสองทีมกำลังแข่งขันกัน และแต่ละทีมก็ยิงประตูได้ทั้งหมดสองลูก แต่ทั้งสองทีมกลับไม่เสมอกัน เพราะมีทีมหนึ่งชนะและอีกทีมหนึ่งแพ้ ทำไมล่ะ เพราะหนึ่งในทีมนั้นยิงเข้าประตูตัวเองไงล่ะ การเดินทางข้ามเวลา นักประดิษฐ์คนหนึ่งสร้างเครื่องย้อนเวลาขึ้นมา เขาเตรียมอาหาร น้ำ และสิ่งจำเป็นอื่นๆ และตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะทดสอบการทำงานของมัน เขาตั้งเวลาย้อนกลับไปในอดีต ห้าร้อย ปี ขณะที่เขากำลังจะกดปุ่มสตาร์ท เขาก็นึกอะไรขึ้นมาได้ เขาตบหน้าผากตัวเองและนำเครื่องย้อนเวลาพร้อมเสบียงของเขาลงไปที่ชั้นล่างทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้นล่ะ วิธีนี้จะช่วยไม่ให้เขาร่วงหล่นลงพื้นไงล่ะ เพราะเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนยังไม่มีตึกหลายชั้นสร้างขึ้นมาเลย ปัญหาเรื่องเงิน อาชญากรชื่อกระฉ่อนลักพาตัวไบรอันนักธุรกิจผู้ร่ำรวยไปขังไว้ในห้องแล้วพูดว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้นายไปจนกว่านายจะทำให้เงินที่ฉันวางไว้เพิ่มจำนวนขึ้นเป็นสองเท่า จากนั้นคนร้ายก็วางเงิน ห้าพัน ดอลลาร์ไว้บนโต๊ะ และเมื่อเขากลับมา ไบรอันก็ทำให้เงินของคนร้ายเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าได้จริงๆ ทั้งๆที่เขาไม่ได้ออกจากห้องหรือติดต่อกับใครเลย เขาทำแบบนั้นได้อย่างไร เขาก็แค่วางเงินไว้ที่หน้ากระจกไงล่ะ พรสามประการ วันหนึ่งขณะที่อแมนด้ากำลังเดินไปตามชายหาด เธอได้พบขวดแก้วขวดหนึ่ง ซึ่งมันดูเก่าแก่มาก และเธอต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเพื่อเปิดมันออกมา แล้วเธอก็ต้องตกใจอย่างแรงเมื่อมียักษ์จินนี่พุ่งออกมาจากขวดนั้นแล้วกล่าวว่า ข้าจะมอบพรให้เจ้าสามประการ แต่มีเงื่อนไขข้อเดียวคือ เจ้าจะไม่สามารถขอพรเพิ่มได้ อแมนด้าตอบตกลง แต่เธอกลับขอพรเพิ่มได้ เธอทำได้อย่างไรกัน เธอเริ่มต้นขอพรว่าจินนี่จะต้องอนุญาตให้เธอขอพรเพิ่มอีก ปฏิกิริยาที่แตกต่างกัน หญิงชาวอังกฤษสองคนต้องการลดน้ำหนัก พวกเธอพากันไปออกกำลังกาย กินอาหารเพื่อสุขภาพ และดื่มน้ำมากๆ และภายในสองสัปดาห์ทั้งคู่ก็น้ำหนักหายไปถึงสิบปอนด์ แต่นั่นทำให้คนหนึ่งมีความสุขและอีกคนกลับต้องอารมณ์เสียเพราะเหตุใดกัน เพราะหญิงคนแรกลดน้ำหนักได้สิบปอนด์ ส่วนคนที่สองทำเงินหายสิบปอนด์นะสิ ข้อสิบเอ็ด เธอรอดมาได้อย่างไร วันหนึ่ง เมลิซ่าอยู่ที่ทำงานจนค่ำ และขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้าน ซึ่งตอนนั้นมันก็มืดมากแล้ว ทันใดนั้นเธอก็สังเกตเห็นคนกลุ่มหนึ่ง พวกเขาเดินมาด้วยท่าทางแปลกๆ และกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วเธอก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อเห็นว่าความจริงแล้วคนกลุ่มนั้นคือซอมบี้ เพียงชั่วอึดใจ เธอก็ถูกพวกมันล้อมไว้แล้วทุกอย่างก็มืดดับไป แต่ในวันรุ่งขึ้นหญิงสาวยังคงมีชีวิตรอดมาเข้าครัวและทำสลัดทานตามปกติ มันเป็นไปได้ยังไง ดูที่ปฏิทินสิ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน นั่นหมายความว่าเมื่อวานเป็นวันฮาโลวีน และซอมบี้ที่เห็นก็เป็นแค่เรื่องแฟนซีเท่านั้น วอลเลย์บอลชายหาด แอนดรูและแคนนิสเพื่อนรักไปเที่ยวทะเลกันอย่างสนุกสนาน แอนดรูเริ่มเล่นวอลเลย์บอลกับแกรี่ ชายที่พวกเขาเพิ่งรู้จักที่นั่น และหลังจากที่เกมจบลง แอนดรูก็ไปที่บาร์ริมหาดและสั่งน้ำมะนาวมาดื่ม แต่หลังจากดื่มเข้าไป เขาก็รู้สึกไม่สบายและหมดสติไปทันที แคนนิสเรียกรถพยาบาลเพื่อนำตัวเพื่อนไปที่โรงพยาบาล จากนั้นจึงพบว่าแอนดรูถูกวางยาพิษ ตำรวจได้สอบปากคำผู้ต้องสงสัย แคนนิสกล่าวว่า ผมไม่แน่ใจว่าบาร์เทนเดอร์ใส่อะไรบางอย่างลงไปในเครื่องดื่มของแอนดรู ส่วนบาร์เทนเดอร์ก็ยืนยันว่า ทำไมผมถึงต้องวางยาลูกค้าของตัวเองล่ะ มันอาจจะเป็นฝีมือของคนที่เล่นวอลเลย์บอลกับเขาแล้วแพ้เลยต้องการแก้แค้นก็ได้ ส่วนแกรี่กล่าวว่าหลังจากที่เราเล่นกันเสร็จผมก็ไปว่ายน้ำในทะเลโดยไม่ได้สังเกตเห็นว่าแอนดรูถูกพาตัวไปโรงพยาบาลด้วยซ้ำใครวางยาแอนดรูกันนะ คนวางยาคือบาร์เทนเดอร์เขากุเรื่องแกรี่แพ้เกมเพื่อพยายามโยนความผิดให้ ปริศนาของคุณครู นักเรียนคนหนึ่งสอบตกจึงได้มาพบคุณครูเพื่อขอวิธีในการปรับปรุงคะแนนให้ดีขึ้นคุณครูจึงบอกว่าถ้าเธอไขปริศนาของฉันได้ฉันจะให้คะแนนเธอเพิ่มคำถามคือเธอมีกล่องกระดาษลังหนึ่งใบแต่มันจะยกขึ้นจากพื้นไม้ได้ง่ายกว่ายกขึ้นจากโต๊ะเหล็กเธอคิดว่ามีอะไรอยู่ในกล่องนั้นล่ะนักเรียนคนนั้นใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งและตอบได้ถูกต้องเขาตอบว่าอะไร ในกล่องนั้นบรรจุแม่เหล็กอยู่นั่นเอง การหายตัวไปของนางแบบ แอชลีย์เป็นนางแบบชื่อดังในวันศุกร์เธอมีงานเดินแบบแต่ก่อนงานจะเริ่มสิบนาทีเธอก็หายตัวไป พยานหลายคนอ้างว่าเห็นหญิงสาวถูกจับตัวไปในรถสีดำ ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องสงสัยสี่คนเบ็ตตี้เพื่อนร่วมงานของแอชลีย์กล่าวว่า ฉันรู้สึกง่วงนอนก่อนการแสดงฉันเลยไปชงกาแฟดื่มในขณะที่แอชลีย์หายตัวไป เควินผู้จัดการบอกนักสืบว่ามีอุปกรณ์บางอย่างชำรุดผมจึงต้องไปแก้ปัญหานี้ พอลช่างทำผมกล่าวว่าผมกำลังเติมเครื่องสำอางให้นางแบบคนอื่นๆอยู่ และดอนน่าดีไซเนอร์กล่าวว่าฉันเพิ่งมาถึงงานก่อนการแสดงเริ่มไม่กี่นาทีใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของแอชลีย์ คนนั้นคือพอลเขาเป็นช่างทำผมจึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแต่งหน้าและที่โต๊ะทำงานของเขาก็ไม่มีเครื่องสำอางเลยด้วยซ้ำ การปลอมตัว มีอาชญากรคนหนึ่งหลบหนีจากการจับกุมของตำรวจเขาได้ทำงานในคฤหาสน์ที่หรูหราและเมื่อนักสืบไปถึงที่นั่นก็พบว่าที่นี่มีการจ้างชายสามคนเข้ามาทำงานใหม่เมื่อไม่นานนี้นักสืบจึงสอบสวนแต่ละคน ไมเคิลพ่อครัวบอกตำรวจว่า เขาเคยทำงานในร้านอาหารมาก่อนแต่ร้านอาหารนั้นก็เลิกกิจการไปแล้วเขาจึงต้องหางานใหม่ จอห์นคนสวนตอบว่าเขามีความสนใจในต้นไม้มาตลอดและหลังจากเรียนจบหลักสูตรทางด้านการออกแบบสวนเขาก็มาทำงานที่นี่โรเบิร์ตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่าพ่อของเขาเป็นเพื่อนกับเจ้าของบ้านจึงช่วยฝากงานให้โรเบิร์ตที่นี่ใครคืออาชญากรคนนั้น คำตอบคือพ่อครัว เพราะก่อนที่ตำรวจจะมาถึงเขาพยายามทำไข่เจียวอยู่ แต่ดูสิ มีเปลือกไข่ตกลงเต็มไปหมดเลย พ่อครัวมืออาชีพไม่ทำพลาดแบบนี้แน่ ปริศนารถไฟ อะไรเอ่ยมาพร้อมกับรถไฟออกไปพร้อมกับรถไฟแต่กลับไม่เคยได้ใช้บริการของรถไฟเลย แถมรถไฟยังวิ่งไปไม่ได้ถ้าขาดมันอีกด้วย มันคืออะไรเนี่ย มันคือเสียงนั่นเอง